แถมอีกแล้ว
งามเนาะมาถึงนี่แล้ว
เออใครจะลงลงไปเลย การบอกว่าจะออกไปแล้ว
ค่ะ ยังโสด
อันนั้นก็คือ
นะคะข้างในเป็นยังไง
โอ้สุกแล้ว นี่ไง
นี่โอ้ มัน
มือสัง ส่งนะคะ ไปส่ง เอฟ ซี มาทรหดอดทนกระสังค่ะทุกคนเราไปส่ง เอฟ ซี
นี่แหละ ไปผัว
คือถ้าผสมไม่ก็หยุดไม่ก็หยุดไอ้นี่เหรอ
ปฏิดได้กระชบ
อ๋อ
ปเทียบได้กระชบ
ถ้าติด
เอา
ถ้าว่าติดน้องวัวก็จะเลิกเท่าไหร่นะคะเขาเรียกว่า
เราเป็นสัตว์
ติดสัตว์เออก็จะเลิก
โอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
<laughs> ก็ YouTube ใหญ่ขแมรอะ YouTube ไม่ได้พูดภาษาไทยเหรอ <laughs> อ๋อใช่ไหมดู บ้านนี้วัวเยอะ โอ้ยเยยเยยเยย
กระดานนกเตี้ยอยู่อ่ะ
ยูว่าไปไหน
กินกันนกเตี้ยกี่เหรอ เอายังไง ฮะ
เอ๊ะ
น้องน้องฟองเนี่ยมันเน่าลงกลับเลย
นี่ป่ะ
เออน้องฟองลูกแบบอยู่เลย ขายชิ้นเลยนี่ ตอนนั้นผสมไอ้ไอ้ อะไรนะ
มีลูก
ไอ้
ยานมเร็วด้วย
ไอ้แพนด้าทีนี้ว่าจะขาย
อืม
ขายไม่ได้ โอ้โหไม่ เราตัวไม่
อืมอ่ะ สมพันธ์แม่วัว
เฮ้ยเอาฟังนู้นเลยบอก
รอบนี้เขาเอารอบหนึ่งเท่าไหร่นี่ ถ้าติดถึงจะได้เงินอย่างนี้เหรอ
รอยคลอดก่อนหมอนี่ก็รอยคลอด
เออร้อยคลอด
ไม่จ่าย แล้วแต่จะเลือก
อ๋อ มัน มันราคาตามพ่อพันธุ์
แล้วแต่เราจะเลือกเอ อ
อ๋อ
มัน ผสมสมเทียมต้องให้มันลงก่อน ถ้าผสมจริงมัน
นี่
โดนวัวถีบ
หมกปองอะไรนะ
ไอ ยังไม่บอกไม่รู้ ยังคิดว่าเขาสองตรงเนี่ย
ลูกโป้เลยไห โคตรมัน โอ้ทีนี้กลองซองนี่โอ้ยกลองกี้นี่นี่นี่กลองกับมุกหมอให้นี่
โอเคไฮเทค
เออ
เฮ้ยเมนไทยอันตราซาวติดต่างหากไฮเทคมาก
ตาวิบซ่อม
เกษตรกรยุคใหม่คือไฮเทคมาก มีเครื่องมือนะคะที่แบบว่า
เจ้ามือนี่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 
เทคโนโลยี
จอกเซ่นะ
เจ้าของวัวเจ้าของฟาร์ม
เจ้าของเจ้าของฟาร์ม
สุปรีดาฟาร์ม
ไม่ใช่วันศุกร์ฟาร์ม
เมา
วันสุฟาร์ม
นี่วันศุกร์ฟาร์ม
เมามอยฟาร์ม
<laughs> เมามอย
วันศุกร์ฟาร์มวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ฟาร์ม
เมามอยฟาร์ม
เมามอยฟาร์ม
นี่เจ้าของฟาร์ม
ทั้งหมดทั้งหมดมีวัวกี่ตัวคะ
อ่าสิบสี่จ้า
สิบสี่นะคะ ทุกคนค่ะสิบสี่ตัวละเฉลี่ยแล้วตัวละห้าหมื่น
โอ้ยไม่ถึง
เอาไม่ถึง
ถึง
วัวถูกมาก
มันถึงเป็นบางตัว
ถึงเป็นบางตัว
มันไม่ไม่ได้ทุกตัวหรอก
ก็บางลูกอ่าทมนู้ได้สี่หมื่นมือได้สามหมื่น
ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ได้สี่หมื่นแล้วเล็กลงมาก็ได้สามหมื่นกว่าค่ะ
อืม อันนี้สิบสี่ทั้งไอ้เล็กขนาดนี้
สิบสี่มี baby baby เยอะมากค่ะส่วนนี้
เบบีแปดตัว
baby แปดตัว
ไอ้รุ่นนั้นน่าจะได้ไอ้ที่ผสม
ที่รุ่นหลังๆแต่ต้องรอหลายปี
อ่า
เออรอหลายเดือน
หน่อย
เพราะว่าสายพันธุ์มันได้
เรามาชนะมักด้าน
บอ
เออมาชนะมักด้าน
เราต้องคัด
อืม
วันนี้เราจะไปรับพี่ๆ เอฟ ซี กันนะคะ คือเรานะคะคุยกันมาได้สัก สองสาม วันแล้วแหละ พี่แกเป็นคนอยู่อำเภออ่ะกระสังนะคะ แถวแถวหนองเต็งนาง อ่ะอยากมาเยี่ยมนะคะ ช่วงที่อุ้มกลับเมืองไทยเนาะ อุ้มก็เลยอ่ะ มาก็มานะคะ แต่พอดีมันเกิดปัญหาว่า นางอ่ะ ไม่มีรถมาค่ะ ก็เลยต้องมาโบกรถสองแถวมาจากหลายต่อมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อุ้มก็อ่ะยังไงก็ยังไงเนาะ พี่เขาอุตส่าห์อยากมาแล้วนะคะ ตั้งใจมาแล้วเราอ่ะก็ไม่ได้ว่ามีรถมีราเนาะ ก็ต้องพึ่งพาอาศัย พี่ส่งนะคะ พี่เขยของอุ้มเนาะ ก็ให้เขาช่วยขับไปรับในตัวอำเภอศรีขอค่ะ ซึ่งถนนตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นนะ มันเป็นถนนหลักนะคะ ของถนน เขาเรียกว่าถนนสายเอเชียเนาะ มุ่งหน้าตรงนี้ไปก็จะไปจังหวัดศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนั่นเองค่ะ
สิขอเจริญมากตัวนี้
ตอนนี้ศรีขอรภูมิเขาเป็นสี่ห้าเลนหมดแล้วนะ ใครที่ เคยมานะคะ เมื่อสมัยก่อนและสำหรับใครที่ไม่เคยมาฝั่งนี้นะคะตอนนี้ศรีขอรภูมิเจริญมากๆเลยนะคะ
เอา โชเฟอร์ อุ้ยมอไซค์มอไซค์มาเร็วมาก มอไซค์มาเร็วมากเลยค่ะ เซเว่น รถของเรา
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มปตทนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกาแฟ ร้านดังๆนะคะ มี คือเวลาใครผ่านมาเส้นทางนี้ส่วนมากเขาก็จะแวะพักตรงนี้กันค่ะ
นี่นครชัยค่ะนครชัย
มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เป็น
นี่นะคะนี่นะคะ
ที่เขาเรียกว่า อ่า นครชัยแอร์นะคะ เวลาใครจะไปพัทยาระยองนะคะ ลงไปทางเนี้ยค่ะ ทุกคนไปทางตราดเดิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาขึ้นรถขึ้นรากันตรงนี้นะคะ หรือไปกทมก็ขึ้นตรงนี้ได้ค่ะ
เรามี เอฟ ซี นะคะ มาเยี่ยมค่ะ เรามารับ เอฟ ซี นะคะ ที่โน่นค่ะมาแล้ว อืม นี่นี่อี
อย่านั่ง
อ่ะ เอฟ ซี ขอช็อตดี
มากับพี่สาว
ไม่ใช่สาวสดนะคะ สาวโสด
สูตร
คิดถึงยายนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เดินบรรยากาศเนี่ยเปิ้นปรังมาเดินแบบจะได้บรรยากาศ
เต บันปรังเต
มันปรังเตสวัสดีค่ะเจ้มาอีกแล้วน้ำมาอีกแล้ว
ดีค่ะมาแล้ว
มาอีกแล้วนี่ไงเจ้าประจำเจ้าประจำ หนูมาซื้อผักนิดหน่อย
เราใส่แว่นนะเรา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 แบบนี้
เออแต่ผักกันจรหนูเคยได้ยินอยู่นะผักกันจร ผักกันจอง
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นผักบ้านๆนะมันจะมีผักพวกเนี้ย
ผักแบบสกราวสกราว
เอ อนั่นแหละตลาดเย็นตลาดเย็นตลาดเช้าๆที่เขาขายตามริมฟุตบาท
แต่ละ นี่แถมอีกแล้ว แถมอีกแล้ว
อืมใช่มันจะมีขายตามแบบบ้านบ้านบ้าน
ก่อน ไม่มีถั่วลิสงอ่ะเนาะ ร้านเขาปิดหรือ
ร้านอะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆกินแต่อันนี้แหละอร่อย
ใช่อร่อยมากครับ รับรอง
ต้องได้กินกลับมาบ้านต้องได้กิน อันนี้เนื้ออันนี้เราไม่กินเนาะ
อืม เอาอะไรอีกคะ
เอาแค่นั้นแหละค่ะ
คุณได้ไหนนะ
ขอบคุณค่ะ แล้ว
อืมครับ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรา อ่าเราพา เอฟ ซี มาเที่ยวค่ะ หมด มันเคยมาหมด เอฟ ซี เอฟ ซี มวยนุรถเฮ้ย เอฟ ซี F เอฟ ซี เจ้านั้นไปแล้วค่ะ
คลิปนี้อุ้มขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ประวัตินิดๆหน่อยๆของปราสาทศรีขอรภูมิเนาะ ปราสาทศรีขอรภูมิหรือชื่อเรียกง่ายๆก็คือปราสาทระแงงนั่นเองนะคะ เรียกว่าปราสาทระแงงทำไมล่ะคะ ก็ย่อมาจากตำบลระแงง ซึ่งเป็นตำบลที่ตั้งของตัวปราสาทนั่นเองค่ะ ปราสาทศรีขอรภูมินะคะ จัดเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยค่ะ ถ้าใครจะมาสุรินทร์นะคะ หรือผ่านนะคะ มาทาง ศรีสะเกษอุบลนะคะ แวะ ป๊บเดียวค่ะทุกคนค่ะไม่ไกลเลยนะคะ ปราสาทที่สะท้อนให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมของของโบราณเมื่อสมัยนครวัดนั่นเองค่ะ แม้จะมีอายุนานกว่าพันปีแล้วแต่ความสง่างามและความมีเสน่ห์ของศิลปะโบราณก็ยังไม่ได้ขาดหายไปไหนนะคะทุกคนค่ะ นับเป็นโบราณสถานที่ควรไปเยี่ยมเยียนนะคะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้เลยค่ะ ส่วนค่าเข้าชมนะคะ ก็คนไทยคนละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนฝรั่งนะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทเนาะ ลักษณะเด่นของปราสาทนะคะ ก็คือมีปรางห้าองค์ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง มีปรางประธานอยู่ตรงกลางพร้อมนะคะ ล้อมรอบด้วยปรางบริวารอีกสี่องค์
เอ๊ะ
โดยมีภาพสลักนะคะ นางอัปสรถือดอกบัว สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อุ้มอยากให้พี่ๆน้องๆนะคะ ที่มีโอกาสมานะคะ อยากให้มาแวะกราบสักการะขอพรนะคะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีภาพสลักนางอัปสรที่มีลักษณะคล้ายกับที่นครวัดที่ประเทศกัมพูชาเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าคงไม่มีศิลปะแบบนี้ที่ปราสาทศิลปะเขมรโบราณแห่งใดนะคะ ในประเทศไทยอีกเลยค่ะ
เออเออขึ้นรถไฟนี่เออ
อะไรลุง
กินดิบได้เนี่ยมันคงจะอร่อยนะยังนึกในใจเลยน่ากินมากเลย
หวานหวานธรรมชาติ
เอ๊ะกินหมากน้ำนม
แกะให้ดูนะคะ ข้างในเป็นยังไง
เออสุกแล้ว นี่ไง
นี่โอ้ มันอืมเหมือนกระเทาะเออมังคุดเออเมน
เหมือนไอ้นู่นเลยนะมังคุดเหมือนมังคุดเหมือนมังคุด
กิน
เมนเมน
เลย
กินเม็ดมันนั่นแหละ
เหมือนมังคุด
ค่ะใช่ใช่ชิมรสชาติเนาะ
เนื้อมันกินได้หมดอ่ะข้างใน
เออกินได้ไหม
อืม
กินได้ไหม
หวานหวาน
หวาน
อืมอืมอืม
หมากน้ำนม
อืม
อืม
เวียงเตื้อเนียงกุยโหบ
<laughs> มันเตือเต มันเตือเต
ขนาดนั้น
เดี๋ยวแม่ครูหัวป่า
ก็เราบอกให้นั่ง
วันนี้โชว์ฝีมือเต็มที่
ฟังไม่รู้เรื่องนี่
โชว์ฝีมือเต็มที่
บอกให้นั่งฟังไม่รู้เรื่องนะ บอกว่าให้คุย
เอ๊ะ
กินเผ็ดได้เนาะพี่
นะรู้เรื่องนะ พี่นะ
เอ๊ะของฝาก
อืมมะยงชิดด้วยนะจ๊ะ
มะยงชิดมะยงชิด
ที่นี่ถูกนะ
ถูกเหรอ
บ้านบ้านพี่โลละร้อยที่นี่โลละหกสิบบาทค่ะ
เอ้าทำไมถูกจัง เอามาจากฝั่งศรีสะเกษหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ไหม
ไม่รู้ทออ๋อ
เพราะว่าเนาะจากนี้ไปบ้านพี่ก็เกือบร้อยโลอ่ะสงสัยค่าน้ำมันมันแพงนะคะ
สงสัย ใช่เนาะ
ลูกเท่ากันด้วย
โอ้เห็นไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
ของฝากมีข้าวหลามด้วยข้าวหลาม
อืมข้าวหลามด้วย
พี่เอาของละข้าวหลามมาจากไหนสุรินทร์
สุรินทร์ <laughs> คิวรถคิวรถ
<laughs> คิวรถคิวรถสุรินทร์
บขสสุรินทร์ค่ะ
มกสสุรินทร์ใจรักมาก ใจรักเดี๋ยวมีส้ม ซื้ออะไรมาเยอะแยะ
อืม
อืมเราก็เลยจะเลี้ยง ส้มตำเป็นการขอบคุณนะคะ เป็นการขอบคุณตำบักฮุง
มีการบอกว่าจะออกไปแล้ว ก็รอรอเสร็จก็
ออกไปแล้ว
เออ เอาบะเสียบบ่กิน
เออ ต้องหุงข้าวไหม
อ่ะหุงข้าวนิดนึงก็ยังดี โอเค
จะได้อิ่มท้องจะได้ท้องไม่สองท้องไง
เอาแต่เสียบเต้าอ้วเสียบบายเต้าเสียบบายยังตะบาน
เดี๋ยวฉันหุงเอง
เออเองหงไป หงหงพี่หมอยจะหุงข้าว
พี่หมอย
เออผู้ชายหล่อ เออคนกระทอง
แม่เขาก็ตาคมเนาะ
อันนี้ก็กระสอบเนาะ อยากดูรูปอะไรดูไปคุณน้อง
เออมาดู
เอาไป
ไม่ลง
ไม่มีชื่อค่อย ไม่มีรูปค่อย
ไม่มีซื้อชงโซเชียลอีก
เออใครจะลงลงไปเลย ไม่มีค่อยนะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันไม่ชอบ
อีโซ่เสี่ยวต้องมาข่อยแท้
เออ
ฉันไม่ชอบ
ต้องก็ต้องมีโซเชียลนิดนึง
เออจ้ามามามา
ไหนๆก็อุตส่าห์มาแล้วอย่างกับโซเชียล
เนาะ น่าทานมากเลยค่ะ
มาค่ะกินข้าวกันกินข้าวกินข้าว
มามามา อ่า
อันนี้เทลงกันได้เลยก็ได้เด้อถ้าจะเทเด้อ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นี่ไงจานเอาเลยค่ะ
จ้า
มาเลยค่ะ
มาทาน
เป็นไรหรอกฉันยืนอยู่ตรงนี้เขาไม่เห็นหรอก
เขาไม่เห็นหรอก
เออเขาไม่เห็นหรอก
เขาไม่เห็นนั่นหรอก
อ่ะ
ยาย
อ่ะ
ก็มีอย่างแล้วข่อยผู้สิได้
มามาพี่มา
ออกฮอดกล้อง
มามากินด้วยกัน
อดหกกล้องเป็นดารา
โอ้ตาย
อ่ะ
เป็นดาราฮอตกล้องเนี่ยแหละโอ้ยคนเสื้อส้มน่ะเห็นยังไงอยากให้หูจักแน่ว่าสิ
จะเป็นดารา เอ
เออ
เอ
เออแม่นตัว
อ
อ
ว่าฝรั่งเบิ่งเสื้อสีส้ม
เอาเลยเอาเลย
หาหาจะ
บอก
อันนี้ไง
คนเนี่ยเด้อ
ยังโสดยังโสด
เอาเลยหา
หาให้จะ
จ้า
หา
คนเนี่ยเด้อ
ยังโสดยัง
ยังโสดยังโสด
ยัง
โสด
ค่
โสด
คนนี้ยังโสดค่ะ
ะ
ค่ะ
ยังโสด
อันนั้นก็คือโสดแต่ไม่โสดค่ะ
ไม่โสดค่ะไม่โสดค่ะไม่โสด
ไม่โสด
โสดแต่ไม่โสดค่ะ
เออ
อ้าวเขาคนไหน เขาเตะบอล
อืมเขามาเตะบอลกัน
เดี๋ยวไปเรียก เอ้ยนี่แกไปเอาวัวเข้าเข้าบ้าน
เออสายไปเอาวัวเข้าคอกเนาะ
อืมแกไปเอาวัวเข้าบ้านเอาน้ำอันนี้แก้วใครคะแก้วคุณพี่บอก
แก้วไม่รู้แก้วใครอะค่ะ
เอาแก้วคุณพี่ฝั่งนู้นเหรอจำแก้วคุณเอ็นบ้านเลย
เออมันบาน
เจ้า
แก้วคอย
เด้
เจ้าอานะ
อยู่แล้ว
ไหน
รู้สึกว่าเป็นแก้วตัวเองแหละ
นี่นะไม่ของหนูอันนู้น
เอาเหรอ
ของเจ้าอะนะ
ของค่อยบอกเออตาย
เออ ก็ต้องของตัวเอง อุ้ยหนอไม่ได้หยิง
เนาะ
กินกันเลย <laughs> กูตายเขาแล้ว
เนาะ
พี่ไม่เอาช้อนบ่
บอบอกินคนเดียว
เขากลัวเราดูอะเขาต้องกินคนเดียว
พี่ไม่เอาช้อน
อืม
เอ็งมากดเหรอ
ฉันกดให้เขาแล้ว
กดอะไรก็แล้ว
ฉันกดให้เขาแล้ว
จะกดจะเอ้ยข้าวยังไม่สุกกินขนมจีนไปก่อน
กินขนมจีนกับส้มตำนั่นแหละ
นั่นแหละไม่ต้องหุงข้าวหรอกพี่
เออ
เออ
แค่นี้ก็พอแล้วอิ่มแล้ว
เอาไป คุณพี่กระเถิบไปค่ะไปรักรักกันหน่อย
รักรักกันหน่อย
รักรักกันหน่อยจะง่ายลูกชิ้นนี่นี่ของโบราณนะนี่
อืม
อืมหากินยากเนาะ
หากินยาก
อ่า
สมัยปีเดิมสมัยแต่ก่อนตอนเราเล็กๆกินอย่างนี้แหละหน้าโรงเรียนมุกโรงเรียน
อืมเนาะจริงๆแหละ เออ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 เมน
ดับดับกระหาย
อืม
ลาเร็วลาเร็วไปซื้อโค้กหน่อยลาเร็ว
ลาแล้ว
ลาเร็ว มันไม่ใช่มาเร็วมาเร็วนะลาเร็ว
ลาเร็วลาเร็ว
เป็นลา
ลาเร็ว เพื่อ
ไม่นี่แล้ว
อีก ห้าหกปีหนูหลงทางไปแถวบ้านพี่ก็จะได้กินข้าวอยู่หรอกมั้ง
ได้ยินดีต้อน
ไหม
ขอราคาขอบคุณมาก
เดี๋ยวเราก็จับนะเราก็จับก่อนเดี๋ยวต้องจับก่อน
ค่ะ กูว่าจะกินหมดไหมเนี่ย
เขาก็จะเป็น
อืมจะกินหมดไหมเนี่ย
ได้กลับ
อืมได้
ได้กลับบ้านแล้ว
ได้ส้มตำก็ดีใจแล้วพี่
มามาสายก็อย่างนี้แหละ
อืม
รอบหน้ามากว่าให้เร็วกว่านี้เลยมุตะ
ไม่มาอย่างนี้แหละอากาศมันเย็นเย็นดี
ตื่น อื มกำลังแกง
มันคลาย
มาถ้ารู้สึก
ครัว
เพลีย
ตัวมามันไม่เป็นไรเด้
ใช่ใช่
อืม
แต่จะขับไปส่งก็ไอ้ขับขึ้นขับ
อ่ะคุณพี่ไม่เอาช้อนเหรอ อ่ะ
เสาะกราวต้องกินแบบนี้แหละ
ก็ขับไม่แข็ง
กราวกินมือ มาค่ะทุกคนเออ
อืม
กินข้าวกินข้าว
แล้วพวกเรานี่ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียวไม่แบบไม่สนใจชาวบ้านเลยอย่างงี้เออ
ไม่มองไม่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 ค่ะ
มาครับ
ส้มตำเขาอร่อยไหม
อร่อยอร่อย เบื่อดานบานเลย
เออ
อืมเบื่อดานเลย
เบอร์ร้านบอกแน่นอนเลยเหรอ
อืม
นี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขาก็ตีสามเขาไปนั่งตั้งหัวข้อชื่อหัวข้ออะไรนะ
หัว เรามานั่งคิดอีกคอนเทนต์แต่ละวันแต่ละคลิปโอ้ยชิกบาลละปวดหัวค่ะทุกคน การทำคลิปแต่ละครั้งอ่ะมันต้องมานั่งคิดคอนเทนต์
เพื่อนเขายังบอกไอบีทำไมไม่ทำอยู่เอออัมเธอเต้ ชื่อกระบาล
ชิกบาลนะ
แล้วพอกันว่าเออไปเจอผัวที่ไหนอ่าผัวทำงานอะไรได้เงินเดือนเท่าไหร่ว่าอัมเธอเต้
เออถามไปงั้นแหละ
ใช่
เท่าไหร่เนี่ย
มันยังมันมันก็ไม่ได้ได้ตังค์เยอะทีเดียวหรอกค่ะคุณพี่คะมัน
อืม
อ่า
ก็แบบ บางเดือนก็ได้หกพันเจ็ดพันเออมันก็เป็นเงินเป็นก้อนนั่นแหละ
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือได้ค่าอาหารแมวอาหารหมาอะไรเงี้ยเติมเน็ตนู่นนี่นั่นมันก็โอเคอยู่แต่ว่า
ค่ะ
มันต้องมีเวลาเยอะมาก แล้วมันมีกฎเยอะกว่าจะผ่านเกณฑ์กว่าจะผ่านนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่
ค่ะ อ๋อ
เฮ้ยฉันทำ YouTube ลงคลิปแล้วฉันได้เงิน
ไม่ใช่ได้
ไม่ไม่
เลย มันไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
มันมีกฎเยอะมาก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อยู่ยูทูบก็ไม่กฎหมายเยอะเยอะ
อืม เคร่งเคร่งครัดมาก
อืม
อืม
อืม คลิปไหนที่เกี่ยวกับเด็กอะ อันไหนคำไหนไม่สุภาพอะนู่นนี่นั่นก็เปิด
อืมอืม
สร้างรายได้ไม่ได้อีก มันมีกฎเกณฑ์เยอะมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วมีคลิปหนึ่งนะ ที่ น้องคนนั้นอยู่อยู่ไหนอยู่ภาคใต้ด้วย ที่ว่าเขามีปลาอะไรนะตัวอะไรนะที่เขาเรียกน้องเออเออน้องจอยกับ แล้วไอ้ดื้อแล้ว
ช่องไหน
เขาลง TikTok
อ๋อ หนูไม่ค่อยได้เล่น TikTok
ไม่ได้เล่นหรอกผ่านเฉยๆเขาเรียกว่าสตออะ ช็อตช็อต
ช็อตช็อต
อืมภาษาภาษาภาษาดอยภาษาเยอรมันอ่ะ
อืม อืมช็อต
ช็อตเขาเรียกช็อตอ่ะ เหมือนว่าเขาลงนิดหน่อยแล้วอืม
นิดเดียว นิดเดียว
มันเป็นตัวอะไรไม่รู้
มาก
เออใช่แล้วเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นสัตว์สงวน
เออ
ถ้าถ้าต้อง
ก็ใช่มีปัญหาอีก
เออมีปัญหาเขาเลยลงลงมาบอกว่าเอาตัวนี้ลงไม่ได้นะนาคมันเป็นสัตว์สงวนมัน
อืม ใช่ไปนู่นอีก
มัน มันถ้าเป็นของเรามันต้องใบอนุญาตจาก
แม่
ใช
สวนสัตว์อะไรนู่นกรม
่ใช่ ใช่
มันน่ารักนะ
มันมี
น่ารักค่ะน่ารัก
เพราะว่านาง
มันมีกฎเยอะ
ค่ะเคยดูเคยดูเคยดูของนาง
นางบอกว่าเขามาเล่นเองเขาเขามาจากไหนไม่รู้นางผูก
เขาหลงกับแม่มาแล้วทีนี้นางเลี้ยงไว้ที่
เออ
เลย
ว่าน้ำตกอ่ะ
ไม่ได้เลี้ยงหรอกก็คือแบบคล้ายๆเขาทำสวนทุลงทุเรียนอะไร
เออนั่นแหละนั่นแหละข้าง
นางก็เออน้องก็อยู่เลยอยู่ในสวน
อืมก็อยู่อยู่ในสวนนางก็เลยชินกับคนชิน
คลองนั่นน่ะอ่าเคยเคยดู
อืมอืมอืม
กับนาง เล่นนางก็เล่นด้วยนางก็ถ่าย
ค่ะ
อืมอืม
ถ่าย TikTok กับนางก็ได้ยอดล้านวิวเยอะแล้วพอ
ใช่
มียอดล้านวิวแล้วอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยน้อง
อืม ไม่ได
น้องดื้อไม่ได้มันเป็นสัตว์สงวนนู่นนี่นั่นเอ
้ ใช่ใช่นู่นนี่นั่นปัญหาเยอะปัญหาเยอะ
อราดราม่าอีกแล้ว
ปัญหาเยอะ
เออ
ปัญหาเยอะ
เขาบอกเออ
ค่ะ
ไปเชื่อดคุณคุณให้อ้วนแล้วก็ให้เชือด
กลับมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
หนูกลับมาวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเหรออืม
อืม
เขา
ไปอยู่กรุงเทพสี่ห้าวันไงสี่วัน
เขาเขาอยู่ได้สี่อาทิตย์สามอาทิตย์กว่าๆเขาต้องเขามีลูกต้องดูแลไม่เหมือนยายยายไม่มีลูกมีผัวต้องดูแล
อ๋อ แต่ยาย ใช่ใช่อืม เออเออ
คุณพี่คุณพี่เอาโค้กไหมเอาโค้กไหม
เออเออเออ
เขาหน่อยนึงก็ได้
ถ้าเอาเอาเอาเพาะตึให้หมดนะ
อืม
อืม
เมนผู้ไทยยอมพลาด
อืม
เขมรพูดไทยใช่ไหมเขาจะเขียนไว้เขมรโดย
ไปเดิมคเมดอยในมาอยู่
อืม
Serbia เปลี่ยนชื่อช่อง
อืม
ใหม่
ชนชนบทใน Serbia
ใช่
แต่ข้างล่างยังเขียนไว้เขมรดอยอยู่นะ
ก็ไอ้นั่นมันเป็นไอ้นั่นไงโลโก้ของหนูไง
อืม
อาโซ
ใช่ ยังเป็นโลโก้ตัวเดิมไง
ให้
อืม
ให้กับดูที่น้องเขาไปเก็บเห็ดที่ว่าเมืองอะไรสาวเมืองร้อยเกินนั่นน่ะ
เกิดร้อน
สามเมืองเกินร้อย
เออเออเอออะไรนั่นแหละนั่นแหละ
เมืองเกินร้อยอืม
พี่ไอ้นั่นอ่ะหนูก็ติดตามแกตั้งแต่ก่อนหนูทำยูทูบ
เออ เออเออแล้วก็กดไลค์ให้อยู่เออเออ
อืม ถ้าเก็บเห็นสวีเดนอ่ะ แต่ก่อนนางทำช่อง ทีเนี้ยก็แบบมันยังไม่ได้ผ่านหรอกแต่นางขี้เกียจแล้ว
อ๋อ
แต่เธอกาประจำไงแล้วนางก็เลยแบบ มันเหนื่อยแล้วอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เอามาใส่น้ำแข็งให้โทะ ยัวดื่มยัวติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
อืม
ให้ให้คิดก่อนให้คิดก่อน
อืม
ยังพอตึกสั้นอีก
เออจ้าจ้าเอาตามสบาย
อยากกิน
ต้องมาทำไม วันนี้จะเอาฉากนี้เฉยๆฉากแบบง่ายง่ายแบบคนเคยจะมิวมันยังเป็นแบ็คกราวด์อย่างนะ
อืม
มิวไปเกิดอ่ะนี่ฉากหลักยังไปฉากรอ
อืม
สนอมมา สนอมเตอร์เนาะ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้คนจะเข้าไปดู
อ๋อ ต้องอยู่ไปซอยเจริญเรียนมันมีปัญหาเยอะไงมันเคยจะเล่นเจริญอ่ะคือคนมันน้อยใช่ใช่
อืม คนเล่นเยอะนะ
ใช่
ถ้าอยากติดตามก็กด
ไม่ ใช่
มีคนติดตามเยอะแล้ว
สามหมื่นเท่าไหร่วะคุณพี่วันนี้วันนี้สามหมื่นสามหมื่นห้าสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดได้ยัง
สามหมื่นหก ยังไม่ได้ไปดูเลยยัง
ก็ทำยังไง เอฟ ซี ตัวจริงไงเราจะเป็นกี่รูปหมดทุกสิ่งอย่าง เอ๊ะคุณพี่ติดตามหนูกี่ปีแล้วนะ เนี่ยไม่นานปีกว่าไหมปีถึงหรือยัง
น่าจะ ตั้งแต่ย้ายไปอยู่ Serbia หรือเปล่า
แสดงว่าปีหนึ่ง ปีหนึ่งปีนิด
เพราะว่าอยู่ดอยนี่ก็เห็นผ่านๆตอนนั้นทำงานอยู่ไม่มีเวลาดู เพิ่งมาได้ดูทีนี้เพิ่งสร้างได้ปีเดียวจะขาย เขาไม่นั่นไม่ใช่เหรอ น้ำเค็มมันน้ำจืด
น้ำจืด
น้ำจืดใช้ได้แล้ว ทำกับข้าวกินหรือทำอะไรกินเย็น ธรรมชาติเนาะ
อืม
จะได้ มาเร็วมาแต่เช้าโอ้แสดงตัว
แฟนคลับมาเยี่ยมเยียน
เอาบ่ บ่ไปน้ำเหรอ
ไปค่ะ
เอ้ว่าอยู่ไปน้ำ
คืออะไรค่ะ
ป้านั่งรถไปด้วยกันจะได้ไปดูบ้านตัวเอง
นี่ นี่แน่หนูจะไปด้วย มา
เคยเห็นหีบักมั่มบ่นี่
โอ้อะไรคุณพี่หนูถ่ายคลิปหนูถ่ายคลิปหนูถ่ายอะไรอะไรคะ
ดูไว้นี่ก็จะเห็นของหนูอยู่ แต่ว่าหนูไม่ได้ทำมาแล้วเป็นปี
เออถึงบอกว่าเอาทำตอนไหนไม่เห็น
เออ ใส่ละเอาแมปแม่เจ้า
โมเดือดร้อนกี่เตย
เดือดร้อนหมดเดือดร้อนเนี่ยสระนะเก่งนี่มาเดือดร้อนชาวบ้านนะคะ ต้องไปส่งไปส่งกับกระสัง
เฮ้ยเดี๋ยวเราตามไปเที่ยวระยองอ่ะเขาไหมระยองที่
ฮิฮิยี่กิมเมียนพื้นที่นะกี่หาสมาชิกใช่ไหม
ไม่ใช่เราก็อยากไปเที่ยว
รับทั้งส่งนะคะไม่ธรรมดานะคะ
นี่เป็นเอฟซี
วีไอ พี
โอ้
เอฟ ซี นี่ทั้งรับทั้งส่งมีไกด์มีไกด์นำเที่ยวอีกต่างหาก
ยุ่งยุ่ง ยุ่งยุ่ง มีไกด์นำเที่ยว
นำเที่ยวอีกต่างหาก
จะได้เนาะเจอกันช้า
เสียดาย มาเร็วมาสาย
ไม่ไม่เสียดายค่ะ วันเวลานี่แหละดีแล้วถูก
เอ
ไม่ใช
ต้อง
อ
่ว่ามาแค่แบบว่าแค่นี้
แป๊บ
สอง
ถ้าจะเจอกัน
แป๊บ
ชั่วโมง
เมื่อสามสี่วันที่แล้วเนาะ
เออ
กำลัง
อืม
ใช่ต่างคนต่างจะกลับแล้วเนาะยายเนาะ
อืม
อืม
ต่างคนต่างจะกลับแล้วไง
เอ๊ะนี่แหละเขาเรียกว่าโลกมันกลมแล้วก็วนมาเจอกันเนาะ
อืม หลายนาทีผ่านมาเราก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง
ห้าเก้านะมาแล้วนะห้าเก้าห้าเก้า
แก๊งแก๊ง เอฟ ซี วี ไอ พี นะคะแก๊งนี้ทุกคนจำหน้าไว้นะคะ
ห้าเก้า งวดงวดที่แล้วเรานั่งนั่งรถเราจะเห็นหนึ่งห้าห้าห้าหนึ่งใช่ไหม
สี่สี่สองสอง
ค่ะที่สี่สองสอง
นั่นแหละเลขลูกสาวใด
ทั้งหวยทั้งหวย
นี่แหละเลขลูกสาวใดยูทูบ
อย่าว่าหลายมันบ่ออกหรอก
แจ็คเบิ้ลบอก
น้องแต่ง วี ไอ พี
វាស្រាយគេផង
นาสตรานาเมียน
เอฟซี
ម៉ាំងអើយ
มาเฮ้ย
เอฟ ซี ชนบท
เอฟ ซี ชนบท
กินออยถาโสกราวเนี่ย
พวกเรามาถึงบ้านแล้วนะคะ
อืม
อุ้มอุ้มกับพี่สงนะคะ ไปส่ง เอฟ ซี มาทรหดอดทนมาก ไปไปไหนกัน เราไปที่อำเภอ กระสังค่ะทุกคนเราไปส่ง เอฟ ซี นะคะ ใช้เวลาไปกลับราวๆสองชั่วโมง ตอนนี้พวกเราก็ รับประทานข้าวเย็นเนาะคนอื่นเขาเรียบร้อยไปแล้ว อืมเหลือแต่อุ้มกับพี่สงเนาะ
อยู่กับพี่เขย
กับพี่เคยค่ะเนาะโอเค
อืม
เดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
น้องส น้องสบายกับพี่เขย
พี่เคยเดี๋ยวอุ้มขอทานข้าวเย็นก่อนนะคะนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ จุ๊บๆบ๊ายบายค่ะ
อืม ទៅបងគិតទៅមើលអាឆុងកំពឿននេះឃើញគិតអូអារ៉ាសប្អូន ឯងเลย
คุณคุณ
រាចុះបាន តារាមក ពីក្រៅនេះបោះរាបោះបងឬបោះរា
คุณคุณแล้ว คันเยอะงี้นะแม่ง
ថាបោះបង
คันบองอุ้ยปีทางไงก็ไปเกิดจับเจาะหน่อยอะไรเงี้ยก็ เฮ้ยมาค่ะทุกคนจะโดยโมโมอย่าจะโดย มารับประทานอาหารเย็นกัน
អាអែមមក សុំនិយាយផងអើ
โอเคตีเนี่ยตังกุยตังเลียวตังแมร
เออมันกุยเลียวขเมรอะไรเนี่ย
กูยพอกินยังมือตัวส
បោះអាអ៊ុំមិនបោះលួ យ
อ่ะ
อีกสักเนี้ยจากกุย
อืม
ខ្លាប់យើងឌី
แฟนคลับกี่บ้านแฟนคลับโม
เนี่ยเนี่ยจริง
กีฬานี่แฟนคลับ วี ไอ พี ด้วยนี่กีฬาทั้งรับทั้งกลับทั้งส่งกลับกีฬา
จริงตรวจ